ฉันไม่ด่าคนมานานเลยนะฉันทองอยู่นะ เมเอ้ยมึงอะทะลุตุ้งยางมาเกินหรือเปล่ามึงจำไว้นะต้อยเรื่องมึงกับฉันสองคนบนโลกฉันอุดมูกตายค่ะไม่เอามึงค่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ลูกพัวในคนในทองเฮ้อูเต้อย่าทำเท้า
อืม
คนปอของลูกก็ไม่ใช่มึงแน่นี่ใช่ปะเนี่ยไม่มีใครเอา
อืม
คนหญิงทองอยู่มาทำเท้ามาเม่นไม่ดีไปเลยไป
นี่ถ้าเป็น
ชื่ออูเต้นทว่ายจีบเผือแผ่นดินมึงทว่ายจีบเผืออนาคตในวันพรุ่งนี้ของมึงก่อนค่ะ มาทำเท้า ลูกพัวในเรื่องของฉันก็ไม่ใช่ลูกมึงไปเลยไป
ไม่ต้องบล็อกมันเอง
ฉันไม่ด่าคนมานานเลยนะฉันทองอยู่นะ
ดูโง่ดิ
เชิญค่ะมึงเปลี่ยนชื่อติ๊กตอกกันบัตรสี่คน
<laughs>
เผื่อแผ่นดินว่าเผื่ออนาคตมึงพรุ่งนี้ก่อนต่อยอได้กิน
ตัวเอง ด่าแบบว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนด่าเลย
ก็นี่ไงถ้าเป็นเมื่อก่อนยกตัวอย่างอยู่นี่ไงลืมบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน
อย่าบูลลี่
เม ลูกทองในปอใน เมเอ้ยมึงอะทะลุตุ้งยางมาเกินหรือเปล่าต่ำเต้า
อะไรแบบนั้นคืออะไร
อ่างอีตบ ย่าทองอยู่นะด่าได้โกรธ
สู้คนด้วยเหรอ เองสู้คนด้วยเหรอ
ถามได้ไงว่าลูกไหนเราได้กันอยู่สองคน แม่มเจออุเทนเจอตะไวเปื่อแผ่นดินมึงเปลี่ยนซื้อ
ชัดน้ำไงเป็ด บอกแล้ว
แหม
ไอ้หน้าเล็บขบบอกแล้ว บูลลี่
นี่จะไปก่อนด่าไปแล้ว
บูลลี่มัน
ไออุเทนว่าพวกเจนนี่มาเกรงมาแค่ไหนก็ไม่มีมึงค่ะประเทศไทยเนี่ยมึงจำไว้นะต้อยเรื่องมึงกับฉันสองคนบนโลกฉันอุดมูกตายค่ะไม่เอามึงค่ะ ไออุเทน โกรธ
ไม่บูลลี่ดิ
ไออุเทนเอ้ยอยากเห็นหน้ามึงจังเลย เอาเวลาไปอุดควันค่ะ มานั่งด่าเปื่อนกูอยู่
จริงรู้ได้ไงฟันมันเป็นรูอะ
หรือคนปันเนียนไม่ไปควันแล้ว นั่งด่าเจ้าบ้านแล้วไม่มีเวลาแล้ว เอาเวลาไปอุดควันไปเอาเวลาไปตามพวกวิเทศค่ะ ต้องด่ามันแบบนี้ไรพวกปันเนียนตาไหว้จีบ เผื่อแผ่นดิน นี่คงมึงตาไหว้จีบเผื่อกุ้มนรกค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ